สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำทุกท่านไปเยือนเมืองออตตาวา 25 สถานที่ที่ควรไปเยี่ยมชมนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คืออาคารรัฐสภาของประเทศแคนาดาค่ะ เป็นปราสาทสไตล์นีโอโกธิกจากต้นศตวรรษที่ 20 ซึ่งเป็นที่ตั้งของรัฐบาลแคนาดานะคะ สร้างด้วยหินแกรนิตสีเทา อาคารกลางของอาคารคือหอสันติภาพที่มีหน้าปัดนาฬิกา ซึ่งอุทิศให้กับชาวแคนาดาที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อาคารทางสถาปัตยกรรมแห่งนี้เรียกว่าเนินรัฐสภา ประกอบด้วยปราสาทและอนุสรณ์สถานหลายแห่งเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้มีชื่อเสียงนะคะ แห่งที่สองคือคลองริโดนะคะ คลองนี้ถูกขุดขึ้นในปีพ.ศ. 2375 เพื่อทำให้เป็นทางน้ำเทียมที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาเหนือ เชื่อมต่อเมืองคิงสตันและออตตาวา ความยาวของคลองคือ 202 กิโลเมตรค่ะ แห่งต่อไปนะคะที่ควรไปเยือนคือตลาดบายวาร์ด เป็นหนึ่งในตลาดที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในแคนาดาค่ะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองอีกด้วยนะคะ สถานที่ต่อไปที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือมหาวิหารกอธิกแห่งออตตาวา ที่เขาเรียกกันว่า Notre Dame เป็นส่วนหลักของมหาวิหาร สร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2389 ยอดแหลมที่เห็นได้รับการติดตั้งในอีก 20 ปีต่อมา Notre Dame เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในออตตาวา ในปี 1990 อาคารหลังนี้ถูกรวมอยู่ในรายชื่ออนุสรณ์สถานแห่งชาติของแคนาดาค่ะ นี่คือพิพิธภัณฑ์สงครามแคนาดานะคะ ประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์เริ่มต้นในปีพ.ศ. 2423 โดยมีการรวบรวมโบราณวัตถุทางทหารจำนวนเล็กน้อยค่ะ สถานที่ที่เห็นอยู่นี้คืออนุสรณ์สถานสงครามแห่งชาติแคนาดานะคะ อนุสาวรีย์นี้สร้างขึ้นในปี 1939 ในตอนแรกสร้างเพื่ออุทิศให้กับชาวแคนาดาที่เสียชีวิตระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่หลังจากปี 1982 สถานที่แห่งนี้กลายเป็นอนุสรณ์สถานสำหรับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามเกาหลีค่ะ นี่คือหอศิลป์แห่งชาติแคนาดา เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะหลักแห่งหนึ่งในแคนาดานะคะ ที่จัดแสดงภาพวาดกราฟิก ภาพถ่าย และประติมากรรมมากมาย พิพิธภัณฑ์นี้ก่อตั้งในปี 1880 โดยผู้ว่าการรัฐแคนาดา ดยุคดีดีแคมเบล ออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิสราเอล เอ็มซาฟดี สถานที่ต่อไปคือพิพิธภัณฑ์แห่งชาติแคนาดา เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ เปิดในปี 1990 ค่ะ เป็นที่จัดแสดงคอลเลกชันแร่ธาตุที่โดดเด่นจำนวนหลายพันตัวอย่าง รวมถึงคอลเลกชันอัญมณีอันล้ำค่าที่สวยงาม พิพิธภัณฑ์จัดแสดงฟอสซิลโบราณของสัตว์และพืช ฟอสซิลมีหอพันไม้ที่มีพืชจำนวนมาก ซึ่งมีมากกว่า 500,000 ต้นค่ะ นี่คือพิพิธภัณฑ์อากาศและอวกาศแคนาดานะคะ ตั้งอยู่ในอาณาเขตของสนามบินฝึกใกล้กับ Rockcliffe Park ฐานทัพอากาศแคนาดา ในปีพ.ศ. 2507 ในพิพิธภัณฑ์มีเครื่องบินหลายรุ่นค่ะ ตั้งแต่รุ่นที่หายากไปจนถึงรุ่นใหม่ พิพิธภัณฑ์มักจัดการแสดงทางอากาศที่น่าตื่นเต้น ซึ่งดึงดูดผู้ชมเป็นจำนวนมากค่ะ นี่คือพิพิธภัณฑ์ Bytown คอลเลกชันของพิพิธภัณฑ์มุ่งเน้นไปที่ประวัติศาสตร์ของออตตาวาและคลองริโด พิพิธภัณฑ์แห่งนี้สร้างขึ้นในปี 1917 นิทรรศการส่วนใหญ่ประกอบด้วยภาพถ่าย ที่นี่ตั้งอยู่ในอาคารของอดีตกองบังคับการตำรวจ ซึ่งเป็นหนึ่งในอาคารหินแห่งแรกในออตตาวานะคะ นี่คือศูนย์ศิลปะแห่งชาติค่ะ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2512 ในสไตล์บรูทัลลิสต์ เป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ต เทศกาลต่างๆ การแสดงละคร โอเปร่า และบัลเล่ต์ ศูนย์แห่งนี้สนับสนุนศิลปินในทุกด้าน ในปีพ.ศ. 2549 อาคารแห่งนี้ได้รับเลือกให้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือชาโตลอริเย ที่นี่เป็นทั้งโรงแรมและในขณะเดียวกันก็เป็นอนุสรณ์สถานทางสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจอีกด้วยนะคะ ตัวอาคารมีลักษณะคล้ายปราสาทฝรั่งเศส จึงถูกเรียกว่าชาโตลอริเย ที่นี่สร้างขึ้นในปี 2455 จากหินปูนอินเดียนา ห้องโถงตกแต่งด้วยกระจกสีทิฟฟานี่และปูนปั้นค่ะ Rideau Hall ที่นี่เป็นที่พำนักของผู้ว่าการรัฐแคนาดา และเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์อังกฤษระหว่างเสด็จเยือนประเทศแคนาดาอีกด้วย เนื่องจากทำเลที่ตั้งอันเงียบสงบ Rideau Hall จึงเป็นเหมือนคฤหาสน์ส่วนตัวมากกว่าเป็นที่พักอาศัยอย่างเป็นทางการ ตัวอาคารสร้างขึ้นในสไตล์วิกตอเรียนในปีพ.ศ. 2381 ในสมัยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 ค่ะ นี่คือโรงกษาปณ์ Royal Canada โรงกษาปณ์และพิพิธภัณฑ์ที่ใช้งานได้จริงนะคะ ตั้งอยู่ในตัวเมืองออตตาวา ผู้เยี่ยมชมไม่เพียงแต่จะได้ชมนิทรรศการเหรียญทองแท่งโลหะเท่านั้น แต่ยังได้ชมกระบวนการทำเหรียญอันน่าทึ่งอีกด้วย ขณะนี้โรงกษาปณ์ผลิตเฉพาะเงินที่ระลึกเท่านั้นค่ะ สถานที่เห็นอยู่นี้คืออาคารศาลฎีกาแห่งแคนาดาค่ะ ศาลฎีกาตั้งอยู่ในคฤหาสน์ที่สร้างขึ้นในสไตล์อาร์ตเดโค โดยมีกลิ่นอายของสไตล์วิกตอเรียนอย่างชัดเจน ได้รับการออกแบบโดย E. คอลเมียร์ อาคารมีสีเทา ตามขอบบันไดหลักจะมีรูปปั้นแห่งความยุติธรรมและความจริงค่ะ นี่คือ Canadian Tire Center เป็นสนามกีฬาสำหรับการแข่งขันประเภทต่างๆ สร้างขึ้นในปี 1996 นะคะ สนามกีฬาแห่งนี้จัดการแข่งขัน Stanley Cup และ Ice Hockey World Championship นอกจากการแข่งขันกีฬาแล้ว Canadian Tire Center ยังสามารถจัดคอนเสิร์ตอีกด้วยค่ะ นี่คือ Defense Bunker ที่พักพิงนิวเคลียร์ที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงสงครามเย็นในทศวรรษ 1960 มีการสร้างที่พักพิงทั้งหมดประมาณ 50 แห่งค่ะ บังเกอร์สำรองหลักอยู่ห่างจากออตตาวา 30 กิโลเมตร บนอาณาเขตของฐานทัพทหาร ปัจจุบันที่นี่ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ นี่คือสะพานอเล็กซานดราค่ะ เป็นสะพานโลหะข้ามแม่น้ำออตตาวา สร้างขึ้นในปี 1901 ในตอนแรกเป็นทางรถไฟ หลังจากการปรับปรุงให้ทันสมัยในทศวรรษ 1950 ให้รถยนต์วิ่งข้ามได้ และมีที่สำหรับคนเดินเท้า สะพานแห่งนี้เชื่อมต่อออตตาวาและกาติโนค่ะ นี่คือพิพิธภัณฑ์อารยธรรมแคนาดานะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำออตตาวาในเมืองกาติโน ที่นี่ผู้เยี่ยมชมจะได้ชมประวัติศาสตร์ของแคนาดา ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันค่ะ และสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประชากรพื้นเมืองของประเทศ ช่วงเวลาของการล่าอาณานิคมของยุโรป รวมถึงเหตุการณ์สำคัญของยุคใหม่อีกด้วยค่ะ สวนสาธารณะกาติโน สวนสาธารณะแห่งนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่อันกว้างใหญ่ถึง 360 กิโลเมตร มีเส้นทางปั่นจักรยานยาวหลายร้อยกิโลเมตรนะคะ และเส้นทางเดินป่าอีกหลายสิบเส้นทาง นักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินกับการตกปลาในทะเลสาบในท้องถิ่น พายเรือแคนู ว่ายน้ำ ขี่ม้า และกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยค่ะ นี่คือ Major Hill Park นะคะ สวนสาธารณะแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางออตตาวา บนเนินเขาซึ่งมีคลองริโดไหลลงสู่แม่น้ำออตตาวา ในปี 1938 บริเวณแห่งนี้ได้กลายเป็นสวนสาธารณะในเมืองที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เนื่องจากทำเลที่ตั้งสะดวก Majors Hill จึงมักกลายเป็นสถานที่จัดงานเทศกาลในเมืองอีกด้วยค่ะ นี่คือสวนรุกขชาตินะคะ เป็นศูนย์วิจัยและฟาร์มทดลองในใจกลางเมืองออตตาวา มีสวนพฤกษศาสตร์ที่มีพืชพันธุ์กว่า 1,700 สายพันธุ์ สวนสัตว์ป่าเฟรชเชอร์ สวนสัตว์ขนาดเล็กพร้อมสัตว์เลี้ยง พิพิธภัณฑ์การเกษตร มีตลาดเกษตรกรและวัตถุที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมาย ศูนย์แห่งนี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2432 ปัจจุบันครอบคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่ถึง 26 เฮกตาร์ค่ะ นี่คือน้ำตกฮอกส์แบ็กนะคะ เป็นน้ำตกเทียมในแม่น้ำริโด ซึ่งตั้งอยู่ริมคลองชื่อเดียวกัน ก่อนหน้านี้บริเวณฮอกส์แบ็กมีกระแสน้ำเชี่ยวกรากตามธรรมชาติ โดยมีกระแสน้ำพุ่งสูงประมาณ 2 เมตร น้ำตกเกิดขึ้นจากการสร้างคลองและการสร้างเขื่อน แม้จะเป็นน้ำตกเทียมแต่ลำธารก็ดูเป็นธรรมชาติและงดงามมากนะคะ นี่คือน้ำตกริโดค่ะ เป็นลำธารน้ำตั้งอยู่ที่ทางแยกของแม่น้ำริโดและแม่น้ำออตตาวา แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ตั้งอยู่ใกล้ศาลากลางจังหวัดและสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ เนื่องจากกระแสน้ำค่อนข้างแรงในฤดูหนาว น้ำตกจึงกลายเป็นน้ำแข็ง มองดูแล้วสวยงามมากนะคะ มาถึงสถานที่สุดท้ายแล้วนะคะ นั่นคือ Beechwood ที่นี่เป็นสุสานที่ฝังศพนายกเทศมนตรีเมืองออตตาวา นักการเมืองชื่อดังของแคนาดา ตลอดจนทหารและตำรวจ สุสานแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2416 ในเขตชานเมือง บนที่ดินขนาดเล็ก ปัจจุบัน Beechwood เป็นสุสานที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ มีรูปปั้นและป้ายหลุมศพที่สวยงามมากมายค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปท่องเที่ยวเมืองออตตาวา ขอขอบคุณเว็บ restgo.com/th/attractions/canada/25 top attractions in Ottawa พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ